วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ E-news by daradaily นะคะ กับกุ๊กไก่ พรนพรัตน์หานสุจินคูกิมิยะรักแก่นเอยาเอยาค่ะ <laughs> ยังยิ้มนามสกุลเขาเสมอเลยนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะแบบอยู่คนเดียวค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะกุ๊กไก่เชื่อเลยค่ะว่าคุณผู้ชมที่ติดตามดูรายการ E-news ของเรากันอยู่นะคะ ก็พร้อมแล้วที่จะรับกับข่าวบันเทิงต่างๆ มากมาย ดังนั้นค่ะ ใครอยากจะพูดคุยกุ๊กไก่นะคะ ง่ายๆเลย สี่สองสอง หนึ่งแปดสามเก้า นะคะ ใบหวยเหรอ เปล่านะจ๊ะ บอกเบอร์ เอส เอ็ม เอส ค่ะ ดังนั้นเนี่ยรีบส่งเข้ามาเมาส์มอยกันได้เลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวของข่าวสารต่างๆ มากมาย ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันกุ๊กไก่จะบอกทุกคนเลยนะคะว่า กว่าที่กุ๊กไก่จะมานั่งตรงนี้ได้ คุณผู้ชมคะฝนตกค่ะ เรียกว่าตกกันมาหาใหญ่กันเลยทีเดียว น้ำท่วมค่ะกุ๊กไก่ต้องพายเรือ ไม่ถึงขนาดนั้น คือกุ๊กไก่กันเนี่ยก็นั่งรถมานี่แหละแต่ว่าน้ำท่วมนะคะแล้วก็เดินทางค่อนข้างจะลำบากมากๆเลย แต่เคยมีคนถามกุ๊กไก่นะคะ ถ้าเกิดให้เลือก ระหว่างฝนตกกับแดดร้อนจะเลือกอะไรกุ๊กไก่ขอเลือกฝนละกัน มันสบายกว่าเยอะเลยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะตกขนาดไหนนะคะ เยี่ยวข่าวของเราค่ะ ก็ยังคงทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องที่จะไปเฟ้นหาข่าวมาเองนะคะ ข่าวแรกของเราค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกสาวสวยผิวเข้มท่านนี้เองนะคะ คุณจุ๋ยวรัทยาเองค่ะ ก่อนหน้านี้จำกันได้ใช่ไหมที่มีข่าวเมาเมาออกมา ว่าคุณจุ๋ยเนี่ยจะย้ายไปช่องสามมีนู่นมีนี่อุ้ยมีข่าวเยอะมาก แต่คุณจุ๋ยก็ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่ายังไม่มี ตอนนั้นออกมาปฏิเสธ แต่ว่าล่าสุดยิ่งกว่านั้นนะคะ มีกระแสเมาส์มอยมาค่ะว่า ทางผู้ใหญ่ช่องสามค่ะ เตรียมเคลียร์คิวค่ะ เคลียร์เลยนะคะ ที่จะให้คุณจุ๋ยเนี่ยลงละครนะคะ เรื่องนี้ค่ะ เล่นละครเรื่องแหม่มแก้มแดงนั่นเองนะคะ ตายแล้วมีการแบบว่าวางตัวกันไว้ด้วยนะ ว่าจะให้เล่นละครเรื่องนี้ทางช่องสามนอกจากนั้นค่ะก็อยากจะถามคุณจุ๋ยด้วยนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าคุณจุ๋ยเกิดอุบัติเหตุค่ะ ล้มศีรษะฟาดพื้นเป็นอะไรยังไงกันบ้าง ไปคุยกับคุณจุ๋ยกันดีกว่าค่ะ
แบบแก้มแดง
ของคุณดาวเอ่อ
ขอบคุณค่ายคุณดาว เค พี เอ็น
ต้องบอกว่าด้วยด้วยความเคารพพี่ๆเลยนะ คือจุ๋ยเองจุ๋ยยังไม่ทราบอะไรเลย ก็สัญญาก็ยังอยู่กับกันตนาอยู่นะคะ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงไม่ได้โกหกยังสัญญาอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ถ้าสัญญาอยู่กับกันตนาแล้วเรายังสามารถไปเล่นช่องสามได้ไหมจุ๋ยถ้า
เห็นว่ามีการซื้อสัญญา
เอ
ในความเป็นจ่ริง
อถ้ากับกับกันตนานะในความเป็นจริงไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เห็นว่ามี
เห็นว่ามีการซื้อสัญญาที่เหลืออืม
เอ่อไม่มีนะคะ ไม่มีการซื้อขายอะไรทั้งนั้น
เหลืออีกกี่ปีคะจุ๋ย
สองปีค่ะสองปีค่ะ
โอ้ ได้มีการพูดคุยกับพี่ตุ๊กตาหรือยัง
กับคุณดาว
คือถามว่าเรามีมีเอ่อก็คุยกับผู้ใหญ่เพราะว่ามันมีข่าวออกมาถามว่าก็คุยในเรื่องของเนื้อข่าวมากกว่าค่ะก็คือจุ๋ยยังเคารพในช่องเจ็ดแล้วก็เอ่อยังรักและเคารพอยู่นะคะถึงแม้ช่องสามจุ๋ยไม่ได้เคยไปทำงานแต่จุ๋ยก็รู้สึกว่าก็เป็นที่ที่เราก็ต้องเคารพเขาเหมือนกันดังนั้น
อ่าไม่ส่วนตัวแล้วอืม
เออกับพี่ดาวรู้จักค่ะก็เจอเคยเจอกันตามงานแพรวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็มีการพูดคุยกันนะคะหมายถึงว่าก็คุยกันในเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของที่เอ่อผู้ใหญ่เขาคุยกัน
มันเป็นไปได้ไหมคะจุ๋ยที่เขาจะเจรจาแล้วเรายังมีสัญญาอยู่แล้วได้มาเล่นกับช่องสามในความเป็นจริงมันเป็นไปได้แค่ไหน
คือความเป็นจริงเนี่ยจุ๋ยจะบอกว่าเอ่อพี่ตาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากเปิดโอกาสให้จุ๋ยทำงานได้ในหลายๆทางนะคะ
พี่เอกก็ยังไปนะ
ละครเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่ก็มีมาค่ะแต่ว่าอาจจะด้วยเรื่องแบบว่าเออมันมันแบบเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าขอคิดดูก่อนอะไร
ก็เลยมองว่าพอจุ๋ยไม่มีละครช่องเจ็ดที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เลยแบบหวังว่าจะได้เห็นในช่องสามอะไรอย่างนี้
เอ่อ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่กระแสหรือว่าคนหวังไว้นะคะ
อ๋อก็เคลียร์กันไปชัดรอบที่สอง สาม สี่แล้วนั่นเองนะคะคุณจุ๋ยเขาบอกเลยนะคะว่าก็โดยสัตย์จริงเลยว่ายังไม่รู้เรื่องเลยว่าจะได้เล่นเรื่องนี้เหรอแหม่มแก้มแดงเออบทมาเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีสัญญาอยู่กับทางค่ายนะคะกันตนาอีกสองปีด้วยกันค่ะแล้วก็เคารพนะคะผู้ใหญ่ทั้งสองช่องเลยทั้งช่องเจ็ดแล้วก็ช่องสามนั่นเองนะคะก็ต้องรอดูต่อไปละกันนะคะว่าหมดสัญญาแล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่าว่าคุณจุ๋ยเนี่ยจะย้ายข้ามวิกนะคะมาอยู่ฝั่งช่องสามนั่นเองค่ะส่วนใครที่รอดูผลงานคุณจุ๋ยนะคะกับการเล่นละครตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกกันมาใช่ไหมว่าไม่ค่อยได้เห็นก็ดูบทบาทอื่นๆไปละกันสำหรับการเป็นพิธีกรด้วยละกันนะคะมามามากันต่อเลยดีกว่ากับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะหนุ่มคนนี้ค่ะคุณเป้อารักษ์นั่นเองค่ะตอนนี้เนี่ยเรียกว่างานชุกมากๆงานเยอะมากๆเป็นพระเอกคิวทองเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเซนเตอร์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งถ่ายละครโอ๊ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะและล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนะคะบางกอกกังฟูนั่นเองนะคะที่เล่นร่วมกับน้องแก้วไฟฟางแก้วน้องแก้วน่ารักมากเลยอะซึ่งเรื่องนี้นี่นะคะเราเคยแนะนำกันไปแล้วด้วยใช่ไหมว่าเออมีนักแสดงท่านใดกันบ้างค่ะแต่มันมีข่าวเมาส์ออกมาค่ะว่าคุณเป้อารักษ์นี่นะคิวทองมากๆทองจนไม่มีเวลานะคะมาโปรโมทหนังเรื่องบางกอกกังฟูเองค่ะทำให้ผู้ใหญ่ทางค่ายเนี่ยเกิดอาการเซโลงังหรือแบบไม่พอใจอะไรแบบเนี้ยถามคุณเป้ดีกว่าว่าคิวแน่นมากๆเลยเหรอคุณเป้
ว่าเรา ไม่มีคิวให้กับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจนมีปัญหากับผู้ใหญ่เลยอะไรอย่างนี้
ไม่เลยครับผม
อ่า
แค่มันยังไม่ออกแค่นี้ครับผม
อื
ผมถ่ายอะไรไปเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าหรือว่าเป็นเป็นสกู๊ปฮะหรือว่าจะเป็นรายการทีวีด้วยซ้ำครับผมแต่ปัญหามันแค่ตอนนี้มันยังไม่ออกครับผมเพราะว่าหนังจะเข้าหนึ่งกันยาครับผมมีมีคิวให้แน่นอนครับผมทุกเรื่อง
เรื่องอะไรคะ
เรื่องมาเกาะกังหันครับไอ้กังฟูครับผมหนึ่งกันยานะครับ มาเกาะกังฟูครับผม
ประมาณว่าเหมือนเราไม่มีคิวแบบเดินสายโปรโมทให้เขา
อ๋ออาจจะเดินสายที่ก็มีวันมีวันที่เราจองเดินสายไว้ครับแต่ว่าเรายังไม่เดินสายครับจะเดินสายสื่อต่อเมื่อวันใกล้หนังออกมากๆหรือว่าหนังจะออกครับแต่เรามีจองไว้แล้วครับแต่ว่ารายการหรือว่าหนังสือหรือสื่อต่างๆที่เราไปถ่ายไว้ครับตอนนี้มันยังไม่ลงมันยังไม่เริ่มออกครับผม
อืม รู้สึก
ก็ศุกร์นี้น่าจะออกแล้วฮะรายการหนึ่ง
เออรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างมีข่าวออกมาอย่างเงี้ยเฮ้ย
ธรรมดาครับผม ธรรมดาครับเข้าใจผิดกันได้ครับผมผมก็พยายามให้ความกระจ่างครับผม
หลายคนมองว่าจะเป็นการโปรโมทหนังหรือเปล่า
อ้าวก็อาจจะใช่ก็ได้นะ
บอกว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ทางทางค่ายเลยทีเดียว
ผมไม่กล้าคุยไม่ไม่ไม่เคยได้
อืม
พบปะกันเลยครับผมแต่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมให้คิวตามปกติครับผมเป็นช่วงที่ทำงานมีความสุขมากเลยครับรู้สึกว่าทุกวันอยากไปทำงานครับ
อืม
บอกกำลังจะมีหนังเรื่องใหม่ด้วย
อืม
ใช่ครับสามสิบบวกครับผมยี่สิบตุลาครับกับพี่พลอยเชอร์มานเป็นหนัง
เป็น
romantic comedy ครับผมเป็น romantic comedy แบบที่แบบที่ทุกคนดูน่าจะยิ้มหัวเราะได้ครับผม
พลอยโรแมนติก
กับพี่พลอยเชอร์มานครับผมพี่พลอยเขาก็เขาก็เป็นนักแสดงที่แบบว่าเรียกว่าเป็นเป็นซุปตาร์ตัวจริงครับมีฝีมือมากมีความสามารถมากๆเรียบร้อยแล้วครับผม
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าวล่ะ โอ้โห ไม่มีเวลาขนาดนี้เลยนั่นเองนะคะ แต่อยากรู้จังเลยอะค่ะว่าไม่มีเวลาแล้วพอมีเวลาให้กับแพนเค้กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไปเติมหวานกันหรือเปล่าอ่ะอันเรื่องส่วนตัว แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยตัวเป้เขาบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับเรื่องของการเดินสายเขาก็มีการลงคิวจองคิวกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว คือคุณเป้เนี่ยเขาก็จะไปในช่วงใกล้ๆที่แบบภาพยนตร์กำลังจะเข้าโรงหนังอะไรแบบนี้เองนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยมีเจตนาจะไม่ไปช่วยโปรโมทอะไรแบบนี้เองนะ ก็คิวงานตอนนี้มันอาจจะแน่นสักนิดนึง แต่เขาก็มีความสุขในการทำงานนะคะ ก็รอดูละกันเพราะว่าเชื่อเลยนะคะว่าถ้าเกิดภาพยนตร์ดีนักแสดงเด่นทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยยังไงยังไงนะคะ คนก็ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์อย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็ฝากหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องละกันนะคะ กับบางกอกกังฟู แต่เป้ถ้าเกิดแบบ cancel งานอะไรแบบนี้เนี่ยระวังนะจ๊ะ นายจะไม่ปลื้มผู้ใหญ่จะไม่ปลื้มนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งดูแลสุขภาพด้วยละกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปเบรกกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาท์มอยกันต่อกับ E-News ค่ะ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก